พันธุ์ยางชั้นหนึ่งที่กยทแนะนำคืออะไร พันธุ์ยางชั้นสองที่กยทแนะนำคืออะไรและพันธุ์ยางชั้นสามคืออะไร เพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับ คำว่าพันธุ์ยางชั้นหนึ่งนะครับคือหมายความว่ายางพาราสายพันธุ์ที่กยทแนะนำนั้นนะครับสามารถปลูกได้เต็มพื้นที่เลย คือหมายความว่าอย่างนี้ครับสมมุติเรามีสิบไร่นะครับสามารถปลูกได้เลยครับทั้งสิบไร่เลยนะครับอันนี้คือยางพาราสายพันธุ์ชั้นหนึ่งนะครับคือกยทคือมั่นใจนะครับมั่นใจนะครับปลูกได้เต็มที่เลยนะครับ และ ยางพาราสายพันธุ์ชั้นสองแหละครับคือเป็นยางพาราสายพันธุ์ที่ไม่ให้ปลูกเยอะ นะครับปลูกได้ร้อยละประมาณสามสิบนะครับคือสมมุติเรามี ที่สิบไร่นะครับก็ให้ปลูกประมาณ สาม สามไร่นะครับปลูกให้ให้ปลูกได้ประมาณสามไร่นะครับคืออย่าอย่าปลูกเต็มพื้นที่นะครับอันนี้คือพันธุ์ยางแนะนำชั้นสองนะครับส่วนพันธุ์ยางแนะนำชั้นสามนะครับก็ อันนี้นะครับอย่าปลูกเยอะนะครับให้ปลูก อ่าน้อยๆนะครับให้ปลูกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและพันธุ์ยางชั้นหนึ่งนะครับคือมันเป็นพันธุ์ยางที่ให้น้ำยางสูงนะครับมันจะมีอยู่ อ่าหกสายพันธุ์นะครับที่กยทแนะนำอยู่นะครับคือหนึ่งครับอ่า สี่ศูนย์แปด สอง สองห้าหนึ่งนะครับแล้วก็สามนะครับ สองสองหก สี่ สองสี่ครับห้า หกร้อยและหกครับ อาร์ อาร์ ไอ ที สามเก้าศูนย์สี่นะครับอันนี้คือยางพาราสายสายพันธุ์ชั้นหนึ่ง นะครับที่กยทแนะนำให้ปลูกได้เต็มพื้นที่นะครับและอย่างที่สองนะครับคือยางพาราสายพันธุ์ชั้นสองนะครับคือไม่ให้ปลูกเยอะนะครับปลูกได้ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ อ่า หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ บี พี สองสามห้าอย่างนี้ครับแล้วที่สามนะครับคือเป็นยางพาราสายพันธุ์ที่ให้เฉพาะเนื้อไม้นะครับอันนี้ให้แนะนำให้ปลูกนิดเดียวนะครับไม่ให้ปลูกเยอะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับฉะเชิงเทราห้าสิบหรือ บี พี เอ็ม วัน นะครับอันนี้นะครับคือยางพาราสายพันธุ์ชั้นหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้นะครับคือให้ปลูกเยอะได้นะครับปลูกเต็มที่เลยนะครับสายพันธุ์ชั้นสองคือไม่ให้ปลูกเยอะนะครับให้ปลูกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสายพันธุ์ชั้นสามนะครับไม่ให้ปลูกเยอะนะครับปลูกประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือที่มาของ ยางพาราสายพันธุ์ชั้นหนึ่งคือยังไงชั้นสองคือยังไงสายพันธุ์ชั้นสามคือยังไงนะครับ